ฮวงจุ้ยประตูบ้านนะครับสำคัญมากๆเลยนะก็คือประตูบ้านเนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการรับทรัพย์ ลักษณะที่ดีก็คือ1เลยประตูควรจะต้องเปิดได้สุดบาน ไม่ใช่ว่าติดนั่นติดนี่เอาอะไรไปวางบังเกะกะเข้าออกลำบากในทางความเชื่อฮวงจุ้ยเขาก็จะเชื่อกันว่าบ้านไหนที่ประตูเป็นแบบนี้มักจะติดขัดเรื่องการเงินนะครับลักษณะที่2นะครับก้าวแรกของการหน้าประตูแล้วกันนะควรจะเป็นพื้นที่ค่อนข้างกว้างโล่งนะครับและก็สวยงามสะอาดนะครับเช่นเดียวกันกับก้าวแรกที่เข้าในบ้านเช่นกันนะครับตามความเชื่อคนจีนเขาเชื่อว่าอะไรก็ตามนะที่ตั้งอยู่ที่ประตูนะครับก้าวแรกที่คุณเห็นเวลาเข้าบ้านสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งแรกที่คุณมีนะครับนั่นแปลว่าถ้าคุณมีของที่เป็นโลหะซะหน่อยนะประดับประดาด้วยเงินด้วยทองนิดนึงด้วยทองเหลืองทองแดงอะไรนี้ก็ได้นะครับมันก็จะสื่อสารถึงเรื่องความร่ำรวยมั่งคั่งถ้าใครอยากรวยก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับอันที่3นะครับลักษณะประตูที่ดีก็คือควรจะต้องมั่นคงและก็แข็งแรงนะครับไม่งอนแง่นเอ็นโค้งนะครับหรือมีเสียงเอียดออดออดแอดไม่มีความมั่นคงไม่แข็งแรงไม่ได้เด็ดขาดเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าประตูเปรียบเสมือนกับความมั่นใจและก็การพร้อมรับกับพลังงานที่ดีๆเข้าบ้านถ้าประตูแข็งแรงเราก็มีโอกาสที่จะได้รับพลังงานที่ดีแล้วก็แข็งแรงตามไปด้วยนั่นเองนะครับ